สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต.เต้ดั้มซิ่งครับ อ่ะไม่ได้ถ่ายหลายวันแล้ว วันนี้เรามาอยู่กับ เจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด ครับ แล้วก็เจ้าทูโทน มาอยู่ด้วยกันเลยครับวันนี้ แต่เจ้าทูโทนจอดนะครับ เจ้ารุ่น สิบเอ็ด ตัก คันแรกครับ เจ้าหน้ายักษ์ครับ ทางขึ้นบ่อใหม่นะครับ ตอนนี้ อันนี้คนขับใหม่ครับ ลิฟต์ครับ ไมโครก็หัวหน้าเหลิมเหมือนเดิมครับ หัวหน้าเหลิม งานเหมาครับ เดี๋ยวมาดูลีลาการขึ้นบ่อ ของเด็กชายลิฟครับ เมื่อกี้จะเลิกงานแล้วนะครับ ผมบอกว่าเดี๋ยว อีกสักเที่ยว หมู่บ้านนี้ค่อนข้างจะ หลายอย่างนะครับ เพราะว่าเออเขาให้วิ่งเป็นเวลาครับ วิ่งค่อนข้างไกล ผมก็อยากเสร็จงานไวครับ ไป โอ้ ไม่ไหวครับ ทางใหม่ เอาใหม่ครับ มา อีกรอบ เมื่อกี้ไม่ได้เหยียบครับ โอ้ไม่ไหวนะครับ อ่ะอีกรอบนึงก่อนที่เจ้าร้อยสี่สิบจะดัน ลีลาดีครับ เออคนนี้เคยขับสิบล้อมาก่อนนะครับ โอเคไป โอ้ไม่ไหวครับ อือหือ ไป โอ้ โอ้ โอ้ยดันตลอดทางครับ อืมทางมันค่อนข้างจะหนืดหรือเปล่า อือหือ โอ้โห ต้องแก้ทางก่อนครับ ให้เด็กให้แกแทงดูใหม่ครับ หรือว่าคนขับไม่กล้าเหยียบหรือเปล่าครับ ผม <laughs> ยืนควบคุมกำกับ เดี๋ยวให้หัวหน้าเหลิมลองแก้ทางใหม่ครับ ทางใหม่ก็จะ ยากแบบนี้เลยครับ หัวหน้าเหลิมต้องหาดินแห้งมาใส่แล้วครับ โอ้ไปเอาดินตรงนั้นมาแห้งหรือเปล่าหัวหน้า ฮัลโหลวัด รุ่นอยู่ไหนล่ะแบง อยู่ไหนอยู่บ้านนู้นบอก บอก พรุ่งนี้ให้มาขับรถดำเลยวะ อืมพอดีไอ้คอยมัน ไม่กล้าขับอ่ะมันโดนชนตูดเมื่อวาน บอกไม่ไม่ขับรถฟีฟ่าก่อน ฟีฟ่า ต้องงาน นั่นแหละไม่งั้นมันมันงานไม่เสร็จสักทีไงแบง มามามาขับก่อนสัก สักหน่อย มันไม่ ไม่รื่นบอก อ๋อจ้ะจ้ะไม่รื่นแล้วกันเนาะงั้น โอเคครับ ครับ โอ้ ทางค่อนข้างหนืด อันนี้สระขุดต่อเขานะครับ ไม่ได้ เปิดสระใหม่ นี่ครับ อืมต้องบดทางแล้วครับ ตอนนี้ ค่อนข้าง เย็นแล้วครับตอนนี้ฮัลโหลครับ ครับครับบอกเบิกเบิกไปแล้วเท่าไหร่นะ เออส่งเลขบัญชีมาด้วยจะให้เงินสดเมื่อกี้ก็ลืมว่ะ เออโอนให้เมียได้อะไรใช้จ้ะ โอนให้เมียได้อะไรใช้จ้ะ เออ <laughs> เอ็งไปส่งไอ้ทักแล้วป่ะ ครับครับโอเคส่งเลขบัญชีมา มาอีกรอบ ส่งเลขบัญชีมาใหม่ ครับ นี่ครับหัวหน้าเหลิมเริ่มแคะฟัน ลงมาจากไหนนี่ อันนี้นายหน้าเรานะครับ โอเคครับ ก็น่าจะหมดแล้วครับรถเย็นแล้ว เดี๋ยวแค่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ